อืม ตัวนี้ นี่นะ นี่ โอเคนะครับ สัญญาณ ปุ๊บนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ ครับเรามาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น แอร์การ์ด นะครับที่สามารถใช้งานได้ทั่วโลกนะครับ สามารถใช้งานได้ทั่วโลกอ่า มี แอร์การ์ด ตัวนี้แค่ตัวเดียวก็สามารถใช้งานได้ลักษณะกล่องจะเป็น Wi-Fi นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมก สามในหนึ่งนะครับ เป็น USB นะครับ ตัวนี้ใช้ได้ Windows MacBook นะครับ Linux ได้ทุกอย่างเลยนะครับ เรามาแกะดูภายในกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้อ่ะจะมีแมนนวลคู่มือ เดี๋ยวจะมาสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ เนี่ยต้องดูอย่างนี้นะครับ โอเค ตัว แอร์การ์ด จะเป็นหัว USB นะครับ เป็นหัว USB นะครับ สำหรับเปิด แอร์การ์ด เราก็ต้องใช้ power bank หรือว่าใช้ช่อง USB ที่มันเป็น USB จ่ายไฟ ห้า โวลต์นะครับ สมมติผมจะใช้ power bank นะครับ ตัวอุปกรณ์ภายในเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เป็น ซิมการ์ดนะครับ ซิมการ์ดสามารถใส่ซิมการ์ดตรงนี้ได้นะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ใช่ไหมครับ พอใช้จุดตรงนี้ปุ๊บผมก็เสียบนะครับ เสียบมาตรงรูนะครับ รูตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิด เปิดไฟ power bank ให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับ พอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ อ่า ถ้าใช้ต่อมือถือนะครับ ผมสมมุติว่าผมจะใช้ต่อกับมือถือเนี่ย มือถือเนี่ยคุณต้องต่อ อ่า เรียกว่า สัญญาณ Wi-Fi นะครับ ว่ามันมีสัญญาณ Wi-Fi ไหม อ่า เราต้องรอดูนะครับ สักครู่นะครับ ดูตัว อ่า LTE แอร์การ์ด สี่ จี นะครับ สามในหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น Wi-Fi เราใช้ในกลางป่ากลางเขานะครับ อ่า พื้นที่นี้เป็นกลางป่ากลางเขานะครับ โดยมีคอมพิวเตอร์อยู่ที่ไหนก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ อ่า อยู่ที่ไหนก็ใช้ได้ การใช้ก็คือ ตัวนี้นะครับ อ่า สี่ จี เรามาเสียบดูนะครับกับ power bank นะครับ เสียบกับ power bank อ่า ปุ๊บเปิดมานะครับ ไฟขึ้นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ไฟมันยังอันนั้นอยู่ เดี๋ยวต้องรอนะครับ เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เวลาใช้เนี่ย ถ้าสีฟ้าเนี่ย เรียกว่าสีฟ้านี่คือสัญญาณ Wi-Fi มาแล้วก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราใช้ผมมาเปิด YouTube นะครับ <coughs> เนี่ย ผมมาเปิด YouTube นี่นะครับ อืม นี่นะครับ ก็เปิด YouTube ได้นะครับ อ่า ในพื้นที่เนี่ย อ่า เนี่ยครับ ก็การใช้งานไม่ยากนะครับ คุณสามารถใช้ได้เลยนะครับ อ่า โอเค ก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้นะครับว่า มันใช้งานได้นะครับ เราอยู่กลางป่ากลางเขาก็สามารถใช้งานได้แค่แอร์การ์ดตัวนี้ตัวเดียวนะครับ โอเค มันจะมีสัญญาณกระพริบขึ้นอย่างนี้นะครับอ่าสีฟ้าขึ้นแบบนี้ถ้ามือถือเนี่ยมือถือเนี่ยตามคู่มืออ่ะถ้าจะคุณจะต่อ Wi-Fi มือถือใช่ไหมครับต่อ Wi-Fi มือถือ อ่าต่อ Wi-Fi มือถือเป็นแบบนี้ใช่ไหมตอนแรกมันจะอาจจะใช้ไม่ได้นะครับคุณต้องมาอ่าตามคู่มือเนี่ยมันจะบอกให้เข้าเว็บเว็บเบราว์เซอร์สมมุติว่าผมต่อเข้าเว็บเบราว์เซอร์แล้วคุณพิมพ์รหัสอ่าพิมพ์ ไอ พี address ตรงเนี้ยนะครับ ไอ พี address ตรงเนี้ยแล้วก็กดไปนะครับกดเข้าไป นะครับคุณต้องเจอ Wi-Fi ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็กดเข้าไปนะครับให้มันดาวน์โหลดให้มันขึ้นให้มันขึ้นนะครับ อ่า ให้มันขึ้น ก็คือในคู่มือมันจะบอกว่าขึ้นพิมพ์ดาวน์โหลดปุ๊บมันจะมีช่องใส่ให้เป็นแอดมินใช่ไหมครับพอใช้แอดมินปุ๊บก็ มันสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ เนี่ยตอนนี้ขึ้นกระพริบก็คือตรงนี้มันขึ้นก็คือสัญญาณมาทำงานนะครับ ก็การใช้งานเนี่ยไม่ยุ่งยากครับ แต่สามารถต่อเข้าอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตสามารถดูได้นะครับตรงนี้ นะครับ ว่าสัญญาณแรงเท่าไหร่สมมติว่าผม disconnect ตัวนี้ไปก่อน อ่ะ เนี่ยผม disconnect ตัวนี้ไปก่อน แล้วผมก็เข้านะครับ หนึ่ง คือตอนนี้เราเข้า สี่ จี LTE ก็คือเราพิมพ์ address ตามนี้นะครับคู่มือจะบอกแล้วเราก็พิมพ์คำว่า admin นะครับ ad admin อ่าตามคู่มือตรงเนี้ยนะครับเป็นล็อกอินนะครับเราก็เข้าไปดูอ่ามันจะเจอรหัสเว็บเบราว์เซอร์ตรงเนี้ยมันก็สามารถใช้ได้แล้วมันสามารถต่ออินเทอร์เน็ตใช้ได้แล้วนะครับ โอเคก็สาธิตให้ท่านดูว่าอ่า มันใช้งานยังไงนะครับการเปิดต่อโทรศัพท์ เนี่ยตอนนี้ผมต่อกับคอมนะครับแม้ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถใช้งานได้นะครับต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ อ่า นี่เปิด YouTube อะไรพวกเนี้ยได้หมดนะครับ เนี่ยอ่ะประมาณเนี้ยครับซึ่งอยู่กลางป่ากลางเขามันก็ใช้ได้นะครับแค่คุณ นั้นตัวอย่างเดียวเนี่ยครับ โอเคก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้ แอร์การ์ดตัวเดียวอยู่ได้ทั่วโลกนะครับ E นะครับอยู่ได้ทั่วโลก E G อืม ตัวนี้นะครับอยู่ได้ทั่วโลกใช้ในพื้นที่ทั่วโลกเลย นี่นะครับมันก็ใช้ได้นะครับเนี่ย นี่ โอเคนะครับสัญญาณ แรงมากนะครับ นี่นะครับ มันก็ใช้ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ เนี่ย อืม นี่นะครับ เนี่ย เนี่ย มันก็ใช้งานได้หมดเลย นะครับ เนี่ย ใช้ผ่านมือถือใช้ผ่านคอมพิวเตอร์ได้หมดนะครับใช้ผ่านมือถือใช้ดูผ่านคอมพิวเตอร์ได้หมดนะครับนี่ นะครับ โอเคก็ใส่ที่ท่านดูประมาณนี้นะครับปล่อย Wi-Fi อยู่ที่ไหน ทั่วโลกก็ใช้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันในกลางป่ากลางเขาครับแล้วเราจะใช้ Wi-Fi ตัว สี่ จี นี่นะครับตัวนี้ ว่าจะต่อได้ไหมอ่าพื้นที่กลางป่ากลางเขานะครับ นี่ เราอยู่กลางป่ากลางเขาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ตัว Wi-Fi สี่ G LTE MODEM มันจะต่อได้ไหมในกลางป่ากลางเขานะครับ อยู่ทุกที่มันจะต่อได้ไหมแม้มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือนิดเดียวนะครับ ดูกันต่อกันเลยนะครับว่าจะต่อยังไงนะครับ ตัวมือถือ กลางป่ากลางเขาแบบนี้ ใช้ MODEM ตัวนี้เปิดไปปุ๊บเปิดมาแล้วนะครับสัญญาณขึ้นเห็นไหมสัญญาณกระพริบขึ้นแล้วดูว่าสัญญาณจะมีไหม นะครับ มันหา กำลังหาอยู่นะครับ หาขึ้นอยู่ สักครู่ว่าจะเจอไหม ตอนนี้เจอนะครับสัญญาณกระพริบอ่าเจอแล้ว เจอสัญญาณแล้ว สี่ จี นะครับ สี่ จี นี่นะครับเจอแล้ว สี่ จี นี่ เนี่ยนะครับ สี่ จี อ่าไฟสัญญาณเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ เราลองมาเปิด YouTube ดูนะครับ YouTube ดูว่าเป็นยังไง ว่าแรงไหม อ่า เปิด YouTube ได้ไหม ลองหาดูนะครับ ตอนนี้ขึ้น Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ขึ้นแล้ว เช็ค speed ดูกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า Wi-Fi นะครับ จากตรงนี้ สิบเก้าเมกนะครับ นี่นะครับให้มันสัญญาณขึ้นอย่างนี้อืม นี่นะครับเท่าไหร่ เจ็ดจุดห้าเจ็ด เมกนะครับ อ่าโอเค test speed เรียบร้อยแล้ว เรา test อีกรอบก็แล้วกันอ่า test อีกรอบปุ๊บเท่าไหร่อันนี้ผมใช้ซิมทูนะครับ เป็นยังไง ขึ้นมาเก้าสิบ บางครั้งมันก็สิบเก้าบางครั้งเก้าสิบ แบบนี้นะครับ อยู่กลางป่ากลางเขานะครับตอนนี้ test อินเทอร์เน็ต เทสสัญญาณเน็ตนะครับ อืม สิบห้าสิบหกเมกนะครับ สิบห้าสิบหกอ่าโอเค เปิด YouTube ไป นี่นะครับเปิด YouTube นะครับ นี่นะครับ โอเคสัญญาณใช้ได้นะครับเปิด YouTube นี่ นะครับ อืม โอเคสัญญาณใช้ได้นะครับ เรามาเปิด YouTube ดูอีกรอบนะครับอ่าเปิด YouTube มาปุ๊บนะครับนี่นะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องปักสตูดิโอและหนังที่เราจะมา spoil ในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่าสวาทหน่วยจู่โจมระห่ำโลก
นี่ นี่นะครับ อืม โอเคก็สาธิตให้ท่านดูว่ามันใช้ได้นะครับใช้ได้โอเคเลยสัญญาณชัดเจนเลย
ภาคสองแล้วนะครับ มากันไปเรื่องเล่ากันเลยอดีตทหารผ่านศึกของกรมตำรวจแห่งลอสแอนเจลิส
ครับโอเคครับ